ฝีปากกล้า 5 ดาราสาวในวงการ สวยเก่ง ครบเครื่อง แถมโปรไฟล์แต่ละคนนั้นไม่ธรรมดา มาพร้อมกับ skill พิธีกรที่ไม่เป็นสองรองใคร เห็นสวยๆ แซ่บๆ กันแบบนี้ แต่งานพิธีกรเนี่ยบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบเป็นอย่างมาก จะมีใครบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ 5 หนิงปณิตาธรรมวัฒนะ เริ่มเปิดกันที่สาวแซ่บอย่างสาวหนิงกันก่อนเลย ที่เป็นนักแสดงผู้จัดละคร และพิธีกรดำเนินการรายการต่างๆ อย่างรายการคุยแซ่บโชว์ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่แซ่บเด็ดจริงอะไรจริง ความเก่งของสาวหนิงนั้นที่นอกจากจะจบปริญญาตรีได้เกียรตินิยมอันดับ 2 จากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วนั้น ยังได้รับฉายาว่าเป็นผู้หญิงที่สวยแซ่บและเป็น working woman ตัวแม่อีกต่างหากเก่งมากเลยจริงๆ อันดับที่ 4 ไอซ์อภิษฎาเครือคงคา มาต่อกันที่สาวฮอตนักแสดงนางแบบสุดฮอตอย่างสาวไอซ์ที่เคยผ่านผลงานด้านการเป็นดีเจมาก่อนแล้ว ซึ่งที่ผ่านมานั้นก็จะเห็นเธอเคยรับงานพิธีกรบ้างแล้วตามรายการต่างๆ จนกระทั่งเริ่มเป็นพิธีกรอย่างเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้น และยิ่งล่าสุดสาวไอซ์นั้นก็มาทำหน้าที่พิธีกรได้ดีอีกด้วย ในรายการศึก 12 ราศีและรายการกระแสแรงอย่าง Take Me Out Thailand ซึ่งไม่ว่าจะรายการไหนๆสาวไอซ์ก็ทำมันได้อย่างดีและเกินคาด อีกทั้งยังต้องเรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นพิธีกรที่สวยเก่ง และแซ่บที่สุดของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 3 ไดไดอาน่าจงจินตนาการ สาวหมวยที่ผ่านงานพิธีกรมานับครั้งไม่ถ้วน นอกจากที่เธอนั้นจะเป็นสาวแซ่บแล้วนั้น บอกเลยว่าสาวไดคือพิธีกรของเมืองไทย ที่สวยและเก่งด้วยมากๆอีกคน ไม่ว่าจะเป็นการพากย์เสียง VJ หรือพิธีกร เธอก็ทำมันได้ดีเป็นอย่างมาก มืออาชีพอีกด้วย ปัจจุบันสาวไดนั้นก็เลื่องชื่อมากกว่าเดิมจากรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย บอกเลยว่าเก่งและแซ่บมาก ทั้งพูดไทยจีนและอังกฤษได้อย่างเป๊ะสุดๆไปเลย อันดับที่ 2 ธัญญาธัญเรศเองตระกูล มาต่อกันที่คุณแม่สุดแซ่บแห่งวงการที่ปัจจุบันได้หันมาทำหน้าที่พิธีกรอย่างเต็มที่ เช่น คุยแซ่บโชว์ ถามสุดซอย และซุปตาพาฟิน ซึ่งหากพูดถึงสาวธัญญานั้นแฟนๆจะต้องนึกถึงความแซ่บของแม่กันอย่างแน่นอน งานพิธีกรก็ปัง อีกทั้งเรื่องการศึกษาก็เลิศไม่แพ้ใคร จบปริญญาโทคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอกการบริหารสื่อสารมวลชนอีกด้วย โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อันดับที่ 1 บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี หากพูดถึงพิธีกรที่ทั้งเก่งทั้งแซ่บนั้น หลายๆคนต้องนึกถึงชื่อคนนี้กันมาเลยสำหรับสาวบุ๋มที่เป็นพิธีกรที่เก่งมากความสามารถ แถมมีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์ โดยสาวบุ๋มนั้นจะเหมาะกับการเป็นพิธีกรด้านการสายบันเทิง เมามันๆ ส่วนเรื่องการงานอย่างอื่นนั้น โดยเฉพาะเรื่องการกุศลสาวบุ๋มก็ไม่เคยขาด ไม่เคยละเลย แม้อายุจะเข้าเลข 4 แล้วก็ตาม แต่เธอนั้นยังคงดูสวยเป๊ะ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี แถมทรวดทรงองค์เอวของแม่บุ๋มในช่วงนี้ก็เป๊ะปังอย่างสุดๆ ยอมใจในความแซ่บของแม่บุ๋มเลยล่ะจ้า